สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนไปทำขนมไทยง่ายๆกันสักเมนูหนึ่งนะครับ เป็นหม้อแกงไข่นะครับ เมนูนี้ใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะ วิธีการทำก็เดี๋ยวดูจากคลิปนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำแป้งข้าวเจ้านะครับ มาผสมกับกะทิก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหัวกะทินะครับ เราก็ค่อยๆเทลงไปแล้วก็คนแป้งให้เข้ากับกะทิเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แป้งกับกะทิเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของไข่เป็ดกันนะครับ เดี๋ยวเราตอกไข่ใส่อ่างผสมนะครับ อันนี้ผมก็จะตอกใส่ชามก่อนนะ คือ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พลาดไปนิดนึงครับ คือไข่มันมีเสียอยู่ฟองหนึ่งแต่ว่า ตอกใส่อ่างผสมไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าพอฟองสุดท้ายเท่านั้นแหละ เจอไข่เน่า ทิ้งทั้งอ่างเลยทีเดียวนะงั้นเราก็เพื่อความชัวร์เราตอกใส่ถ้วยไว้ก่อน จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใบเตยเนี่ยเราจะขยำกับไข่เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ แล้วเราก็จะขยำจนน้ำตาลมะพร้าวละลายดีนะครับ ขยำแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับผมขยำจนน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ส่วนผสมของกะทิที่ผสมกับแป้งนะครับ ลงไปเลยนะครับ กวาดออกให้หมดนะครับ เสียดาย ยุคของแพงนะ ตอนนี้ผมก็ผสมส่วนผสมของทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรองโดยกรองผ่านผ้าขาวบางนะครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปเทใส่พิมพ์กันเลยนะครับ ผมจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะครับ ไฟล่างบนเป็นเวลา 30 นาทีครับ ตอนนี้นะครับเราอบมาครบ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นไฟบนอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะเผาหน้าให้สวยขึ้นนะครับ เป็น 170 องศานะครับ ผมก็จะทำการเผาหน้าอีกสักประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงค่อยโรยหอมเจียวนะครับ หลังจากที่ขนมหม้อแกงที่เราอบเสร็จแล้วเย็นนะครับ เราก็นำมาใส่หอมเจียวนะ ปริมาณตามชอบเลยครับ แนะนำว่าให้มันทั่วๆหน้านิดนึงมันก็จะดูสวยงามนะครับ
So good.
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของขนมหม้อแกงกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดู 2 แบบเช่นเคยนะครับ จะเป็นแบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเอง กับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ไข่เป็ดนะครับ ใช้ทั้งหมด 6 ฟอง 30 บาทครับ หัวกะทินี่จะใช้ 3 ขีดนะครับ 17 บาท 10 สตางค์ น้ำตาลมะพร้าวใช้ขีดครึ่งครับ 5 บาท 25 สตางค์ มีแป้งข้าวเจ้า 40 กรัม บาท 40 นะครับ หอมเจียว อันนี้ผมซื้อสำเร็จมานะครับ ใช้ประมาณ 12 กรัม บาท 66 สตางค์ ใบเตยใช้ประมาณ 3-4 ใบนะครับ น้ำมันรำข้าว 75 กรัม 4 บาท 50 ในกรณีทำกินเองนะครับเราอาจจะใส่ถ้วยอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นถ้วยฟอยล์เหมือนในคลิปนี้นะครับ รวมค่าใช้จ่ายในการทำขนมหม้อแกงสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านจะอยู่ที่ 60 บาทนะครับ ก็ถือว่าลงทุนไม่เยอะนะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับในการคำนวณต้นทุนทุกตัวเนี่ยเราจะต้องใส่ก็คือค่ายิวค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ จะมีแพคเกจจิ้งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ SS 6002 นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีค่าแรงซึ่งผมเผื่อไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ผมเผื่อไป 1 ชั่วโมง แล้วก็จะมีอื่นๆอีก 20% นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 6 ถ้วย ต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ 19 บาท 87 สตางค์ ต้นทุนต่อถ้วยนี่เกือบ 20 บาทนะครับ มาดูราคาขายกันหน่อย สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 39 บาท 73 สตางค์ ราคาถ้าเกิดขาย 39 หรือ 40 อาจจะดูแพงไปใช่ไหม ถ้าเป็นร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ขายได้อยู่นะ ลองดูขายราคาอยู่ที่ 35 บาท เราก็จะได้กำไร 15 บาท 13 สตางค์ต่อถ้วย อันนี้ตัดต้นทุนออกแล้วนะครับ จะเห็นว่าในคลิปนี้นะครับ ต้นทุนค่อนข้างสูงจะตกอยู่ที่แพคเกจจิ้งนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นถ้วยฟอยล์เห็นไหมฮะ ตัวนี้นี่เวลาเราใส่แล้วทำให้ขนมหม้อแกงของเราเนี่ยดูมีราคามากขึ้น ดูแพงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการวางขายแน่นอนถ้าขายที่ตลาดนั้นอาจจะค่อนข้างขายยาก เนื่องจากต้นทุนมันไปหนักที่แพคเกจจิ้งแล้วนะครับ ถ้าเราขายราคาต่ำกว่านี้กำไรมันจะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะขายในตลาดนัดนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนแพคเกจจิ้งเป็นแพคเกจจิ้งที่ตัวที่ราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็จะสามารถทำราคาขายให้เหมาะกับตลาดที่เราขายได้ ก็ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ